ยิ่งใหญ่สุดอลังการกับงานประจำปี ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองรูปหล่อ งานครบรอบคล้ายวันมรณภาพปีที่ สามสิบหก ของหลวงปู่จำปาทิตาธรรมโม อดีตเจ้าอาวาสและร่วมฝังเทศแหล่มหาชาติทรงเครื่อง เรื่องพระเวสสันดร ณ วัดวังน้ำขาว ตำบลวังตะเคียน อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันจันทร์ที่ สิบเก้า และวันอังคารที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำและวันขึ้นสองค่ำเดือนสาม มหรสพสมโภชดูฟรีชมฟรีตลอดงาน เริ่มงานวันจันทร์ที่ สิบเก้า มกราคม งานในภาคกลางคืน
จ้าจ้า
ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทย ลิเกยอดฮิตคณะศิษย์ดาวเด็ดเพชรพัฒนชัย
ร้อง บอกแฟนๆที่นั่งดู เสียงสาร ถูกครู บังคับ สิ้นความเลื่อมใส กระสายกระสับมาความผิด ยอมรับ มิได้รู้
วันอังคารที่ ยี่สิบ มกราคม ถวายพระตาหารเพลเป็นการทำบุญอุทิศถวาย วันครบรอบคล้ายวันมรณภาพ สามสิบหก ปี หลวงปู่จำปาทิตธรรมโม อดีตเจ้าอาวาสวัดวังน้ำขาว
คณะพ่อครูปริพาทเมตตาบรรเลงเพลงสาธุการ
เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพขันกันเทศ ฟังเทศแหล่มหาชาติทรงเครื่อง เรื่องพระเวสสันดรชาดก แสดงพระธรรมเทศนาโดย พระใบดีกาปิยวงศ์ปิยวังโส วัดวิหารทอง จังหวัดชัยนาท พร้อมทีมงานแสดงประกอบเรื่อง ชูชกกันหาชาลี และมัตสี โดยทีมงานอาร์ตพรพิรม
นิจจังกวัตสังขารามนุษย์เอ๋ยเกิดมาตั้งอยู่ดับไปก็ธรรมชาติได้สร้างรูปร่างอินทรีย์รวมเป็นธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟละดินน้ำไฟลมก็มีแต่โสมแต่สุดชีวิตของมนุษย์ไม่รู้จะหยุดอยู่ตรงไหน
งานในภาคกลางคืน
เฮ้ย
ฮัชเชอร์
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วจ้า
ผมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกยอดฮิตคณะศิษย์ดาวเด็ดเพชรพัฒนชัย
มีงานเมื่อใด เชิญเลย ยินดีรับใช้ สนใจอย่าเฉย
ทั้งสองคืนร่วมบุญลุ้นโชคกับตักไข่มัจฉาพาโชคการกุศลลุ้นรับของรางวัลมากมายติดต่อสอบถามรายละเอียดร่วมเป็นเจ้าภาพทุกกองบุญได้ที่พระครูพัฒนชัยศีลคุณเจ้าคณะตำบลวังตะเคียนเจ้าอาวาสวัดวังน้ำขาวโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า สาม ห้า สาม สี่ สาม ติดต่อจองร้านค้าและโรงทานได้ที่คุณเดือนเต็มในวันพุธที่ สิบสี่ มกราคมเวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ สี่
แม่จ๋ารุ่น
อย่าลืมและอย่าพลาดวันจันทร์ที่ สิบเก้า และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองรูปหล่องานครบรอบคล้ายวันมรณภาพปีที่ สามสิบหก ของหลวงปู่จำปาทิตาธรรมโมอดีตเจ้าอาวาสและร่วมฝังเทศแหล่มหาชาติทรงเครื่องเรื่องพระเวสสันดรณวัดวังน้ำขาวตำบลวังตะเคียนอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาท
จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรยังติดตาทั้งยังตรึงใจกับคู่เราเคยรักใครแสนสาบซึ้งชีวาเธอคือดวงใจฉันคนดีและมีค่าฉันรักเธอปานดวงตาดวงใจจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ ชายสิบร้อยชายฝากไมตรีมามาใจ ใจกลับอิ่มลงไหลในชายหนึ่งตรึงสวง มีหนึ่งเธอดุจดังมีดีทั้งปวงเป็นที่สุดแท้ห่วงการเทียบสิ่งใดใด สมควรแสนยิ่งใหญ่รักความกัน